จากนี้ไปโลกจะเปลี่ยนแปลง ทั้งทางด้านกายภาพและเศรษฐกิจ ไปแบบที่หลายคนอาจจะตั้งตัวแทบไม่ทัน ทุกอย่างอาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ขอให้ทุกคนตั้งใจมุ่งมั่น และมีวินัย ฝึกรับพลัง ฝึกส่งพลัง ให้ชำนาญและเชี่ยวชาญ ขอให้ทุกท่านจงหมั่นสังเกตความรู้สึกของตัวเอง ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ และจิตวิญญาณ สังเกตการสั่นสะเทือนของท่อพลังงาน ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้รอดพ้นจากวิกฤตต่างๆไปได้ แบบง่ายๆ อย่าลืมรักตัวเองให้มาก ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่ยังตื่นมาอ่านข้อความ ข้อมูลข่าวสาร จากเพื่อนๆ จากสื่ออินเทอร์เน็ตได้ ด้วยรักและห่วงใย ศิษย์วิชาพลังจักรวาล The Master Healing Master บุญญาภรณ์ ศิษย์วิชาพลังจักรวาล เกื้อกูล บุญญาภรณ์